วิธีการลบบัญชีในคลิปนี้จะเป็นการลบแบบถาวรเลย แต่เราสามารถกู้คืนกลับมาใช้งานใหม่ได้ โดยจะมีระยะเวลาให้เราคิด สามสิบ วันถึง หกสิบ วันเลย ไม่ใช่เป็นการแบบออกจากระบบตรงนี้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม จะเป็นการลบบัญชีของ Xbox เนี่ยที่เราล็อกอินใน Minecraft นั่นแหละ คือไม่ต้องการใช้แล้วจะลบออกไปเลย อย่างแรกก็กดออกเกมมาก่อนเนาะแล้วทีนี้ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม จะเป็นลิงก์เว็บเนาะ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เนาะ ก็ให้ดูคลิปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเข้าใจเอง ซึ่งถ้าใครที่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็ให้ล็อกอินบัญชีของ Xbox ใน Minecraft นั่นแหละ เราก็ล็อกอินตรงนี้ไปได้เลย ซึ่งตรงนี้จะมีบางคนที่สมัครโดยใช้อีเมลใช่ไหม จะเป็นลักษณะแบบนี้ g m a i l จุด c o m แบบนี้ ซึ่งผมไม่รับประกันว่าจะทำตามในคลิปได้หรือเปล่า แต่ถ้าใครที่ใช้เป็น Hotmail จะเป็นลักษณะแบบนี้ h o t m a i l จุด c o m แบบนี้สามารถทำตามในคลิปได้แน่นอน แล้วก็กดถัดไปตรงนี้ได้เลยปึ๊บ ตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านของเรานั่นแหละ แล้วกดลงชื่อเข้าใช้ ถ้าใครที่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราใส่อีเมลสำรอง ซึ่งอีเมลสำรองเนี่ยเป็นอีเมลที่มันสามารถส่งรหัสผ่านไปหาอีเมลนั้นๆได้ ไม่ใช่เป็นอีเมลมั่วหรือเป็นอีเมลปลอม ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถทำตรงนี้สำเร็จได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถที่จะกดเลือกได้นะครับผมปึ๊บ มันจะมีหมายเลขเบอร์โทรด้วย ซึ่งผมไม่แนะนำอยู่แล้ว แนะนำให้ใช้เป็นอีเมลจะดีกว่านะ ก็เลือกเป็นอันแรกเนาะ แล้วก็พิมพ์อีเมลตรงนี้ไปได้เลย ซึ่งอีเมลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่ด้านหลังมันเขียนว่า g m a l จุด c o m แบบนี้ แบบนี้คือเป็นอีเมล แล้วก็กดตรงถัดไป ทีนี้เขาก็จะส่งรหัสผ่านเนี่ยไปที่อีเมลตรงนี้ ถ้าเราพิมพ์อีเมลถูกต้อง มันก็จะส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลนั้นๆ แต่ถ้าพิมพ์ตรงนี้ไม่ถูกต้อง มันจะไม่ส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลนั้นๆ ตอนนี้ก็มาแล้ว เข้าไปดูเลย กดค้าง คัดลอก แล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้เลย แบบนี้ แล้วกดตรงถัดไป แต่จะมีบางคนที่มันไม่ส่งรหัสผ่านมา ก็ให้ไปดูคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงมุมขวาด้านบนนะ ตอนนี้ได้เลย จะเป็นคลิปบอกว่าจะแก้ไขอย่างไร ถ้ามันส่งรหัสผ่านมาแล้วก็กดถัดไปทีนี้มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราไปที่ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้ก็ใส่อีเมลอันเดิมเลย ก็จะเป็นอีเมลสำรองของเรานั่นแหละ แล้วกดส่งรหัสผ่านอีกหนึ่งรอบ ถ้าเรารอแล้วมันไม่ส่งรหัสผ่านมา ให้เราเข้าไปที่แอปอีเมล ก็จะเป็นแอปนี้นะครับผม ตามชื่อนี้เลยเห็นไหม แล้วกดเข้าไปดู แล้วก็จะเจอข้อความที่มันส่งมาแบบนี้เลย ตามชื่อนี้เลย ทีมงานบัญชี Microsoft แล้วกดเข้าไป แล้วเราก็จะเจอรหัสผ่านตรงนี้ ให้เรากดค้าง คัดลอก แล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยปึ๊บ กดตรวจสอบ ปึ๊บ กดติ๊กตรงนี้ ปึ๊บ กดไปที่ไม่ใช่ ทีนี้มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้เลย ก็จะเป็นหน้าตาที่จะลบบัญชีออกนั่นเอง แบบถาวรเลย ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆ อ่ะ เห็นตรงนี้ปะหกสิบ ตรงนี้ก็คือตามที่เขาบอกเลยในกรณีที่คุณเปลี่ยนใจเรารอหกสิบวันตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นสามสิบวันก็ได้อยากให้บัญชีของเราเนี่ยปิดถาวรภายในสามสิบวันหรือจะให้ปิดถาวรในหกสิบวันเราก็สามารถที่จะเลือกได้ผมจะเลือกเป็นสามสิบวันแล้วกัน แล้วเราก็กดตรงถัดไปปุ๊บ แล้วเราก็กดติ๊กทั้งหมดเลยเห็นไหมมันจะมีช่องให้ติ๊กอยู่เห็นปะอ่ะกดติ๊กไปติ๊ก ติ๊กติ๊กทั้งหมดเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ทั้งหมดเลยนะครับผมเหตุผลเนี่ยก็คือเลือกอันนี้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องการใช้บัญชี Microsoft แล้วเราก็กดตรงนี้ได้เลยปึ๊บรอสักครู่หนึ่งทีนี้มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้เขาก็จะบอกเลยว่าอีเมลอันนี้ของคุณเนี่ยจะถูกปิดลงในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีหน้าเพราะว่าเราเลือก สามสิบ วันไว้แล้วเราก็กดตรงเสร็จสมบูรณ์แค่นี้เองนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไปดูในเกมแล้วกันว่ามันยังอยู่หรือเปล่าปึ๊บผมไม่ได้ปัดตัวเกมทิ้งเนาะก็ปัดตัวเกมทิ้งไปก่อน รอดูว่ามันจะล็อกอินอยู่หรือเปล่าตอนนี้มันล็อกอินอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ออกจากระบบใน Minecraft เราต้องไปที่ Setting ไปที่ตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ ปึ๊บ แล้วกดตรงนี้ แค่นี้เองนะครับผมก็เป็นการลบบัญชี Xbox หรือบัญชีในเกมเนี่ยแบบถาวรเลยแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าใครที่อยากเปลี่ยนใจไม่อยากจะลบบัญชีแล้วจะทำยังไงแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกินระยะเวลาตรงนี้จะไม่สามารถที่จะกู้คืนบัญชีได้ถ้าใครที่ตั้งสามสิบวันหรือว่าหกสิบวันแล้วถ้าเกินระยะเวลาก็จะไม่สามารถที่จะกู้คืนได้ก็คือเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยแล้วมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมก็พิมพ์ล็อกอินบัญชีเดิมของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะบัญชีเดิมแล้วกดตรงถัดไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมเลยแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ปึ๊บทีนี้มันก็จะถามแบบนี้เลยเห็นไหมคุณจะเปิดบัญชีอีกครั้งหรือไม่ถ้าเราอยากเปิดบัญชีไปใช้อีกเหมือนเดิมเราก็แค่กดไปที่ปุ่มนี้ ปึ๊บแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยยืนยันว่าเราใช่เจ้าของบัญชีหรือเปล่าก็คือเขาจะส่งรหัสผ่านเนี่ยไปที่อีเมลสำรองที่เราเคยใส่ไว้ก่อนหน้านี้จำได้ปะที่เป็นอีเมลตรงเนี้ยให้เรากรอกอีเมลตรงนี้ไปก็คือเป็นอีเมลสำรองตรงนี้นั่นแหละแบบนี้เลยแล้วกดตรงส่งรหัสผ่านปึ๊บแล้วเขาก็จะส่งรหัสผ่านเนี่ยไปที่อีเมลตรงนี้ เราก็ออกไปดูรหัสมาแล้วนะครับผมตรงนี้เลยเห็นไหมตามชื่อเดิมเลยเข้าไปดูอันล่าสุดกดค้างคัดลอกมา แล้วก็เอามาวางแบบนี้ กดถัดไปปึ๊บ แล้วเขาก็จะบอกว่าบัญชีนี้ถูกเปิดใหม่แล้วแล้วเราก็กดตรงเสร็จสมบูรณ์ปึ๊บแค่นี้เองนะครับผมแล้วกดปิดแอปได้เลยก็จะเป็นการเปิดบัญชีเข้ามาใช้เหมือนเดิมนั่นเองบัญชีก็จะไม่ถูกลบนะครับผมเพราะว่าเราเปิดบัญชีเข้ามาใช้แล้วแต่ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนใจอยากจะลบบัญชีก็ไปทำตามตอนต้นคลิปได้เลยตอนที่เราออกจากระบบบัญชีแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดบัญชีแล้วนะเราก็สามารถที่จะมากดล็อกอินในเกมได้เลยก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งกดไปที่ตรงนี้ ลงชื่อเข้าใช้อ่ะแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะแล้วกดตรงดำเนินการต่อได้เลย ปึ๊บแล้วก็กดตรงเริ่มกันเลยปึ๊บส่วนใครที่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็ให้เราพิมพ์บัญชี Xbox ของเราเลยเข้าไปที่ช่องนี้ทีนี้ก็กดที่ปุ่มนี้หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านของบัญชีของเรานั่นแหละเราก็ใส่ไปที่ช่องนี้ได้เลยแล้วกดไปที่ปุ่มนี้จากนั้นก็ใช้งานได้เลยแค่นี้เองนะครับผมเราก็สามารถที่จะกลับมาใช้บัญชีเดิมได้แล้วสุดท้ายนี้ขอย้ำอีกทีว่าการลบบัญชีในคลิปนี้เป็นการลบบัญชีแบบถาวรแต่มันต้องใช้เวลา สามสิบ วันถึง หกสิบ วันในการลบเพราะว่าเขาจะให้เราไปคุยกับตัวเองก่อนว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แบบว่ากดปุ๊บลบเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมก็ถ้าใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า